ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปเชียงใหม่กันนะคะ อันนี้จะเป็น road trip ครั้งแรกของเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเจออะไรบ้าง แต่ว่าเราก็อยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เราชอบน้ำตกอันนี้มากกว่านะหนาวมาก
แล้วก็วิวแบบนี้ ทริปนี้เราตั้งใจมุ่งตรงไปที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ พอเราดูแผนที่แล้วเนี่ยเราไปสะดุดกับที่ที่หนึ่งในจังหวัดลำพูนนะคะ แล้วพอดีว่ามันก็เป็นทางผ่านด้วย เพราะว่าเราจะเข้าเชียงใหม่จากอำเภอฮอดนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะแวะไปที่นี่นะคะ จากนั้นเราก็ตั้ง GPS เพื่อที่จะไปที่นี่กันเลย
นี่นะคะทางไปก็จะมี2น้ำตกก็คือน้ำตกตาดสะดอแล้วก็น้ำตกก้อหลวงนะคะ ก็จะเดินไปตามเส้นทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่น้ำตกก้อหลวงนะคะ ซึ่งระยะเดินเนี่ยก็ประมาณ 500 เมตรนะคะ แอบบอกว่ามันเป็นน้ำตกที่สวยมากทุกคนคือน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางผ่านของเรานะคะ เราก็แวะมาที่นี่นิดนึงนะคะ โอ้ น้ำฟ้าสวยมาก อันนี้นะคะก็คือน้ำตกก้อหลวงที่เราจะไปนะคะ โอเค ไปกันต่อ ไม่ใช่เล่นๆแล้ว ตอนนี้เริ่มหอบแล้ว อีกนิดเดียวน่าจะถึงแล้วนะคะ แต่ตอนนี้หอบแล้วเพราะว่ามันเป็นเนินขึ้นแบบนี้ อีก100 เมตรค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้คือได้ยินเสียงน้ำตกใกล้มากนะคะ ตอนนี้เราใกล้มาถึงน้ำตกก้อหลวงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกก้อหลวงจะเป็นยังไงนะคะ
If I could have freeze this moment, make it my own. But all I want to know. I can tell you mean it when you kiss me slow. But please don't ask me, the answer's no. In a perfect world, I kill to love you the loudest. But all I do is live to hurt you soundless. So you see I'm lying back and let this go. I can never promise you tomorrow.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่น้ำตกก้อหลวงนะคะ เป็นทางผ่านก่อนที่เราจะขึ้นไปเชียงใหม่นะคะ อันนี้อยู่ที่ลำพูนอีกประมาณ100 โลก็จะถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ เราแวะมาตรงนี้ก่อน ดูที่เนี่ยถือว่าเป็น unseen ลำพูนได้เลยนะคะ สวยมากๆ แถมยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวด้วย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นช่วงสิ้นปีแล้วอะคือ เมื่อกี้นี้เห็นมีแค่ 2-3 คนเองนะคะ ทุกคนดูสวยมากแบบสวยมากๆ ถ้าใครแบบขับรถมาเองนะคะ แบบขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่หรือว่าขับรถ road trip แบบเรานะ ทุกคนแวะที่ลำพูนได้นะ ดูสิ ก่อนกลับนะคะ เราจะแวะอีกน้ำตกหนึ่งนะคะ เป็นน้ำตกตาดสะดอ ซึ่งมันจะอยู่ก่อนน้ำตกก้อหลวง จริงๆอ่ะเราเห็นจากภาพอ่ะเราชอบน้ำตกอันนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่มีความ แบบเป็นน้ำตกมากกว่าตรงนู้นอะ บอกไม่ถูกแล้วก็มันโดนแสงแดดตรงเนี้ยแสงแดดส่งถึงมันก็เลยอาจแบบจะสวยกว่าในความคิดเรานะคะ อุ๊ย <laughs> ทางค่อนข้างชัน ตรงจุดตรงนี้นะคะ เล่นน้ำได้แต่ว่าตรงน้ำตกก้อหลวงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีเสื้อชูชีพมาให้ใส่ นี่เห็นไหมทุกคนตรงเนี้ยแสงแดดมันส่องถึงเรามองว่ามันสวยมากๆเลย โอเคทุกคนมันสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วจะเอารูปสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ เมื่อกี้แอบลงไปเล่นน้ำด้วยนะคะนิดนึง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาใกล้เที่ยงเราจะต้องไปแล้ว เราจะต้องไปจับจองที่กางเต็นท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อำเภอฮอดนะคะ
ถึงแล้วนะคะทุกคน GPS พาไปหลงด้วย ตอนนี้เรากำลังจะมาลงทะเบียนกันนะคะ ก็มาลงทะเบียนตรงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าไปหาลานกางเต็นท์นะคะ เนี่ยก็ว่าง ว่างเยอะเลย
มีรถบ้านด้วยนะคะ แล้วลูกระนาดเยอะมาก ลานของเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ community แบบนี้ แบบเป็นเนินเนินเนินให้แบบนี้นะคะ ส่วนเราคิดว่าเราน่าจะกางตรงนี้ เพราะว่าวิวตรงเนี้ยมันจะเห็นแบบเป็นช่องต้นสนตรงเนี้ยสวยดี ก็เลยคิดว่าน่าจะกางตรงนี้แหละ
If I could have freeze this moment, make it my home. You're all I want to know. I can tell you mean it when you kiss me slow, but please don't ask me, the answer's no. In a perfect world, I killed and love you the loudest. But all I do is live to hurt you soundless. So you see I'm lying, babe, and let this go. I can never promise you tomorrow. 'Cause I
ตอนนี้กำลังจัดที่นอนนะคะ เข็ดจากครั้งที่แล้วที่แบบมัวทำนู่นทำนี่แล้วแบบจัดไม่ทันดึกเลยนะคะ วันนี้ก็จะได้จัดที่นอนตั้งแต่ตอนที่ยังมีแสงอยู่เลยนะคะ เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2นะทุกคน ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจัดของ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ ซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็เราจะต้องรีบทำทุกอย่างให้เสร็จ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์มันค่อนข้างที่จะจากเราไปไวเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปไม่ทัน ขอตัวไปเร่งจัดที่นอนก่อนนะคะ เนื่องจากเรามาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วก็จะมีของแบบตกแต่งเล็กน้อยน่ารักน่ารักเอามาตกแต่งเต็นท์ด้วย นี่นะคะจัดที่นอนเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แอบมีธีมคริสต์มาสเล็กๆนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็วิวแบบนี้เป็นวิวต้นสนแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะปิกนิกทำอะไรกินกันตรงนี้ ก็คือเข้าไปจัดห้องนอนออกมาเต็นท์ของเราก็เป็นรูปเป็นร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีคนทำให้เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อของก่อนนะ โซนตรงนี้จะเป็นโซนบ้านรถนะคะ ทุกคนบ้านรถก็ราคาถูกมากเลย ถ้าจำไม่ผิดคันละ 1,500 บาทนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ส่วน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องพักนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ จะมีของมีน้ำแข็งมีอะไรขายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่ก็จะเป็นร้านค้า
อันนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะของเต็นท์เรา
อาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วทุกคนก็คือแบบมัวแต่หาอะไรกินกันแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าอ่ะไม่ได้กินอะไรเลย อันนี้ก็หาฟืนมาก่อไฟนะคะ แล้วก็แบบรีบอยากถ่ายรูปแต่ตอนเนี้ยแสงอย่างนี้แหละ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ ทุกคนวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราแบบได้ก่อไฟแบบแคมปิ้งแบบนี้นะคะ เขาจะมีที่ก่อไฟไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน
โอเคทุกคนตอนนี้หนาวมากนะคะ เรากำลังจะทำปิ้งย่างกิน ก็จะมีพวกบาร์บีคิว พวกหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำกินประมาณแค่นี้แหละ เพราะว่าตอนกลางวันแอบไปทำผัดกะเพรากินมาแล้วนะคะ
ตอนเรากางเต็นท์เสร็จเราผัดกะเพรากินไปแล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นแบบปิ้งย่างง่ายๆนะคะ ก็จะมีบาร์บีคิวนิดนึง แล้วก็พวกปลาหมึกเนื้อหมูนะคะ อาจจะแบบทำเพิ่มถ้าแบบยังไม่อิ่ม ก็เป็นบุฟเฟ่บาร์บีคิวไปนะคะ Morning นะคะทุกคนตื่นสายมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้กันนิดนึง
จะบอกว่าเมื่อคืนหนาวมากแบบหนาวมากๆ ใส่แบบเสื้อสองชั้น ตอนนี้ก็เบาลงแล้วนะคะ ใส่เป็นสเวตเตอร์ แต่ว่าสเวตเตอร์ก็หนานะ เดี๋ยวจะรีบทำอะไรกินแล้วก็จะรีบไปแล้ว
อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเขานะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้คือเป็นของจุดเรานะ แล้วก็ ห้องก็ตอนเนี้ยเรามาถ่ายวันกลับอะทุกคน แต่โดยรวมอะสะอาดอยู่นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วมันจะมีหลายจุดบ้าง คิดว่าน่าจะเป็นลานสุดท้ายนะคะ แล้วก็นู่นลาน2แล้วก็ฝั่งนู้นลานที่1แล้วก็โซนรถอยู่ตรงนู้น
เมนูวันนี้จะทำเป็นกะเพราแล้วก็ยำปลากระป๋องแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำแบบเมนูน่ากินน่ากินบนดอยอินทนนท์แล้วกันเนาะ อันนี้ทุกคน อันนี้เราอยากแนะนำมาก มันเป็นเครื่องปั่นเราไม่แน่ใจว่าซื้อมา 40 หรือ 30 บาทใน Shopee อะแต่ว่ามันดีมากๆเลย แล้วมันก็เป็นแบบชาร์จแบตอะทุกคน ก็พกพาสะดวกสำหรับใครที่แบบแคมปิ้งตัวนี้ก็แบบเป็นทางเลือกที่ดีเลย
ทุกคนเราก็แบบพยายามที่จะคริสต์มาส <laughs> กลายเป็นว่ารกๆยังไงก็ไม่รู้ เรามีคอนเทนต์คริสต์มาสด้วย อันนี้เป็นบ้านขนมผิงนะคะ คือเขาจะให้เอามาประกอบสร้างเอง แต่ว่ามันจะไม่มีครีมให้ต้องไปซื้อครีมแยกนะคะ เราก็เลยไปซื้อเซตนี้มา นี่ดูนี่น่ารักไหม นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เมื่อคืนนอนสบายมากเลย และนี่ทุกคนดูวิวตอนเช้า ซึ่งตอนเนี้ยเราจะต้องเก็บของไปกันแล้ว เฮ้ยไม่อยากเก็บเลย บ๊ายบาย